ดูเหมือนว่าตอนนี้โมเมนต์ดีๆของลิซ่าจะถูกแชร์ออกมาเยอะแยะเลย นับตั้งแต่ที่ฝั่งเกาหลีใต้เขาแชร์ว่าประสบการณ์ 13 ปีของเขาลิซ่าเป็นหนึ่งในคนไม่กี่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อทีมงาน และในตอนนี้เขาก็มีการแชร์กันเกี่ยวกับเบื้องหลังเพลง Rockstar นะครับที่ลิซ่ามาถ่ายในเยาวราชของบ้านเรา ฝั่งอินเตอร์เขาก็ดึงเรื่องนี้ขึ้นมาบอกว่าตอนที่ถ่ายทำ Rockstar Lisa ก็ nice มากๆเลยนะ ถึงขั้นที่จ่ายค่าเสียเวลาให้กับร้านค้าที่อยู่ในบริเวณที่กำลังจะถ่าย location ของ Rockstar นะครับ ประมาณร้านละ 20,000 บาทเลยทีเดียว อินเตอร์เขาก็บอกว่านี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ลิซ่านั้นทำ ถึงแม้ว่าลิซ่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำเลยก็ตาม เพราะว่าในตอนที่ลิซ่าถ่ายทำนั้นมันเป็นช่วงเวลาดึกมากๆเลย ทุกร้านเขาก็คงปิดเพื่อพักผ่อน แต่ลิซ่าก็ยังทำเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นรู้สึกว่าลิซ่าไม่ได้มาเอารัดเอาเปรียบใคร น้องทำทั้งที่เขาอกเข้าใจว่าถ้าหากทางทีมงานแล้วก็ลิซ่าเข้าไปยังพื้นที่มันก็ต้องมีเสียงดัง เป็นปกติธรรมดา น้องเลยจัดการขอโทษขอโพยทุกคนและพร้อมที่จะชดเชยค่าเสียหายในจุดๆนั้น และยังไม่พอมีทีมงานที่เคยออกมาพูดถึงกันนะครับ เขาบอกว่าลิซ่าไม่ได้เปิดเพลงเลยนะ เพียงแค่เปิดจังหวะเท่านั้น แต่แล้วนะครับโมเมนต์ดีๆแบบนี้ก็ถูกเบรกอีกแล้วกับฝั่งแอนตี้ที่ออกมาบอกว่าใครว่ากันล่ะลิซ่าไม่ได้จ่ายตังค์ให้กับร้านค้าแถวนั้นสักหน่อยลิซ่าถ่ายทำตอนกลางคืนตอนที่ถนนนั้นไม่มีผู้คนและร้านค้ากำลังปิดเพราะหลังจากที่มีการคอมเมนต์ประมาณนี้ออกมาปุ๊บฝั่งอินเตอร์เขาก็แชร์ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นฝั่งของสื่ออินเตอร์สื่อของทางบ้านเรารวมไปถึงสื่อในฝั่งของเอเชียที่มีการถูกเปิดเผยว่าลิซ่านั้นจ่ายค่าเสียเวลาและก็ค่าเสียหายที่อยู่หน้าร้านตอนที่น้องกำลังถ่ายทำ Rockstar ร้านละ 20,000 บาทหรือว่าประมาณ 540 ดอลลาร์จริงๆ เพื่อเอามายืนยันว่าสิ่งที่ลิซ่าทำมันคือความจริงนะลิซ่าไม่เคยออกมาพูดด้วยตัวของเธอเองแต่ทั้งทีมงานรวมไปถึงการให้สัมภาษณ์ของร้านค้าในละแวกเยาวราชเป็นคนยืนยันเองกับมือยืนยันเองกับปากว่าน้องทำแบบนั้นจริงๆ ทั้งมีการบอกกันนะครับบอกว่าลิซ่าไม่ได้พูดก็ไม่ได้หมายความว่าลิซ่าไม่ได้ทำอย่างที่เรารู้ๆกัน nature ของลิซ่านั้นไม่ค่อยจะพูดไม่ค่อยจะโอ้อวดเรื่องของตัวเองบ่อยนักปล่อยให้สิ่งที่น้องทำมันพิสูจน์ตัวเองแบบนั้นคือ way ของลิซ่าเพราะฉะนั้นลิซ่าไม่ได้มาพูดด้วยตัวเองว่าจ่ายเงินให้กับร้านค้าร้านละ 20,000 แต่คนที่ได้รับเงินเหล่านั้นแหละออกมาพูดเองว่าดีใจมากเลยที่ลิซ่ายอมทำแบบนี้ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรเลยเป็นช่วงเวลาพักผ่อนด้วยซ้ำเสียงดังก็ไม่ดังแถมยังมีค่าเสียเวลาให้กับทุกๆร้านอีกก็เข้าใจทางฝั่งแอนตี้เขานะครับเพราะว่าช่วงนี้โมเมนต์ดีๆของลิซ่าถูกแชร์ถูกปล่อยออกมาเยอะแยะเลยเป็นโมเมนต์ที่ทั้งมีคนได้เจอน้องเอ๋ยทั้งมีคนได้ร่วมงานกับลิซ่าเอ๋ยฝั่งแอนตี้เขาก็คงจะอยู่ไม่สุขกันเป็นธรรมดาเพราะว่ารู้สึกอึดอัดใจที่ได้เห็นเรื่องราวดีๆของลิซ่าถูกแชร์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตข้อมูลฝั่งอินเตอร์นะครับตอนที่กำลังจะเกิดดราม่าแล้วแหละแต่อินเตอร์ฟาดกลับไป เอาข้อความเอาเรื่องราวดีๆของลิซ่ากลบแอนตี้จมดินสมิธเลย คลิปนี้สั้นๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ